สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวหล้าอีกเนาะมื้อนี้สาวหล้าก็สิพาพี่น้อง เลาะทงไปหาแหย่ไข่เออบ่แม่นไปหาแหย่ แมงช้างน้อยนั่นเองพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าก็มาฮอด ทงนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะย่างมาฮอดทงนาเนาะตอนนี้ก็ สิไปหาแหย่แมงช้างน้อยว่าจักสิมีหรือบ่เนาะแต่ว่าเห็นเขาจะเอาไปขายหั้นนะก็เลยว่าสิลองไปแหย่เบิ่งเนาะบางทีมันสิมีเนาะ เพราะว่าเขาไปขายเห็นเขาได้บักละลายนี่ นี่อุปกรณ์ก็คืออันนี้เนาะพี่น้อง เขาเฮ็ดใส่อันนี้เนาะเป็นแบบนี้เนาะ เขาก็แย่ใส่นี้เนาะพี่น้องแบบลักษณะคือ กันกับเขาแย่ไข่มดแดงนะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้มันจะบ่แม่นหวดเนาะมันจะเป็นแบบ คันห่มแต่ว่าเขาเฮ็ดแบบมีกระปุกอยู่หั่นเนาะ ตอนนี้เขาก็ย่างไปเลยเนาะพี่น้อง ไปเลย อากาศยามเช้ากำลังดีเลย โอ้ยไม้ก็ยาวเกิน ไปกันเลยพี่น้อง ต้องเบิ่งเนาะเห็นมันบินเฮาก็สิแย่เลยพี่น้อง เนาะทงไฮ่ทงนาคือเก่าจ้า อากาศยามเช้าเนาะ ก็บ่ได้เช้าปานใดพี่น้องแปดโมงแล้ว แต่มันก็สิแดดจักหน่อย ย่างตามทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็เป้าหมายเฮาก็สิเอา แมงช้างน้อยเนาะแต่ว่าคัน เฮาบ่พอแมงช้างน้อยเฮาก็สิขุดกบขุดเขียดเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาได้ลงมาทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วเนาะเฮาก็ต้องเอาหลายๆอย่างเนาะ ได้เขียดเอาเขียดได้กบเอากบเนาะพี่น้อง เรื่องนี้มีอยู่บ่วะ ไม้ตัวนี้มันคืออยู่เลย นี่เนาะพี่น้องตอนนี้สลากก็มาฮอดกกตัวนี้แล้วเนาะ คือว่าตอนนี้ก็คือคือสิมีเนาะพี่น้องเบิ่งใบมันก็แบบมีคือมีแมงไม้กัดเนาะเราลองแย่กันเลยพี่น้อง มีแบบ แมงไม้กัดเนาะพี่น้องเฮาก็แย่ แค่ลุมก่อนเนาะแล้วยังสิแย่เทิงเนาะ คือบ่ลงมาพี่น้องเอ้ยยังเห็นโตมันอยู่ อ้า คือว่าสละแย่บ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้อง โอ้บินพุ เอ้ย เห็นบ่พี่น้อง บินแล้วบินแล้ว สละสิได้อยู่บ่ พอแย่เอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะสลากก็แย่บ่ค่อยเป็นเนาะแย่บ่ค่อยถนัดพี่น้องเอ้ยแต่ก็เห็นอยู่โอ้หลายอีหลีมันบินนั่นหลายอีหลีพี่น้องแต่มันสิตกในกระปุกสลากนี่สิได้จักโตพี่น้องเอ้ยโอ้มาลุยกันเลยจ้าโอ้โอ้คันคนแย่เป็นเขาสิได้หลายพี่น้องแต่ว่าสลาแย่บ่ค่อยเป็นเนาะแต่สิคอยแย่จังซี่แหละพี่น้องอืมพอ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 จ้าโอ้โอ้หลายอีหลีพี่น้องไปบินไปซ้ำสิเบิดแต่บ่จักมันบินไปนี่ก็ได้โอ้โอ้ตกใส่กระปุกอีดานนะจ้าแมงช้างน้อย
พยายามอย่าให้อันขวมเด้อ
อืมเอามาเบิ่งก่อนว่าสิได้ส่ำใดจักหน่อยเฮาสิแยะอีกเนาะยามมันขวบเนาะพี่น้องนี่เลยพี่น้องแมงช้างน้อยเนาะให้มันตกในกระปุกมันจังบ่บินนี่พี่น้องเอ้ยแมงช้างน้อยเอากระปุกมาเป็นคนใหญ่เป็นเขาก็ได้หลายพี่น้องโอ้บินบินบินแล้วบินแล้วบินแล้วนะมาจ้าพี่น้องพี่น้องเนาะแมงช้างน้อยเนาะโอ้ยใส่เลยนี่แมงช้างน้อยเขาสิมัดไว้เนาะอย่ามันไป ปุกตัวนี้เนาะพี่น้องมีแมงสางหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แป๊บหนึ่งสละสิมัดกระปุกใส่ก่อน ค่ะแป๊บหนึ่งจ้าเดี๋ยวสละสิแย่ให้เบิ่งอีก เจอ โอเค ตอนนี้ก็เฮาเมียนแมงสางน้อยในกระปุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็สิแย่ต่อเนาะพี่น้องเนาะ บินเจิดเจิดอยู่ ตายอีหลีเว้ย มันไปแล้ว ลาอยู่แต่มันไปไวพี่น้องเอ้ยมันบินได้ บ่ฮู้ว่าสละสิได้หลายหรือบ่ละมื้อนี้เนาะเพราะว่า สละก็แย่บ่เป็นเนาะ แย่ไปเรื่อยๆ แย่เบื้องนี้ก่อน ไปเนาะไปใส่แล้วอู้บินแล้วบินแล้ว อู้หลายดีอยู่นี่พี่น้องสละสิได้อยู่บ่ อุ้ย มันไปเบิดแล้ว มันคือดีเบิดแล้วโอ้ย อุ้ยพี่น้องนี่สละก็แย่ได้เนาะ นี่ ตอนนี้สละก็สิไว้ในกระปุกเนาะยานมันสิบินหนีเบิดเนาะพี่น้อง มาไทยกระปุกเก่าเลยจ้า โอ้ยสิไปแล้วไปสิเบิดแล้ว ในกระปุกก็ไปแน่พี่น้องเอ้ย อืม นี่ แมงสางหน่อย นี่ อู้ ไปแล้วเดี๋ยวสละที่แย่อีกเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ก่อน อัดไว้ได้ดีเนาะพี่น้องยานมันสิบินหนีเนาะมันบินได้ เป็นตัวมันหน่อยมันก็บินได้นี่นี่นี่มันสิบินหนีเลย โอเค เมียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ที่แย่ต่อเนาะ โอเคโอเคพี่น้องตอนนี้สลากก็แย่เนาะ มันก็เป็นจังสีเนาะพี่น้องเนาะสลากก็แย่บ่ค่อยเป็นเนาะ มันบินร้ายอยู่แต่มันตกในกระป๋องมันบ่ร้ายเนาะ โอ้ บินร้ายขนาดพี่น้องเลย อู้ตายแล้ว โอ้ยอันนี้ก็บ่ดีเนาะ พุ่นๆนะ กระป๋องมันก็บ่ได้นะพี่น้องเฮามาเบิ่งก่อน มันเป็นแบบมันบ่คัก ได้สองสามตัว หลังที่แป้งอันนี้ก็เนาะมันบ่ได้เนาะ แป้งไว้ก่อน โอเคค่ะสิแย่เลยเนาะ มันสูงหลายพี่น้องเลย บินลายอีหลี ตกในกระป๋องเลยบ่ได้สองสามโตสั่น บินนี่ซื่อๆเบิ่งเบิ่งนี่สละยังบ่ทันได้แย่ซ้ำเบิ่งสิลองเฮ็ด อยู่นี่บ่ อู้ อู้ไปแล้วไปเบิดแล้ว โอ้ยเมื่อย ปวดแขน เบิ่งกันเลยว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง สองสามตัว เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยเนี่ยอันนี้เนาะมันบ่คือแย่ไข่มดแดงเนาะ ว่าแย่ไข่มดแดงมันก็บ่เมื่อยปานนี้พี่น้อง แย่แมงสอดมันแมงสางหน่อยนี่มันเมื่อยหลาย อืม นี่สิได้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เทิงใบไม้ใบตอกซะ <laughs> โอเคเฮาก็สิแย่ไปเรื่อยๆเนาะ แย่ไปเรื่อยๆจ้า ยังมาใหม่จัง บ่คักบ่แน่ โอ้ย มันบ่ได้เรื่องจ้ะแปลงก่อน อะไรมันคือ ยังเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สลักก็ได้หลายเติบแล้วเนาะตอนนี้ก็สลักก็สิเมื่อเฮือนเนาะ แล้วก็สิขัวกินพี่น้องเอ้ยนี่แมงแซงน้อยเนาะ ได้ซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะมันสูงหลายมันบ่ค่อยได้ปานใดเนาะทั้งมีลมอีกเนาะ นี่ก็สิย่างเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปเมื่อกันเลย ตามมาเลย มากันเลยจ้า โอเคเนาะตอนนี้สลากาล้างแมงช้างน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็เฮาก็สิขัวเนาะพี่น้อง นี่ เฮาก็ได้ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง สิขัวแมงช้างน้อยก็จะบ่ใส่หยังหลายเนาะใส่แต่เกลือกับแป้งนัวเนาะแล้วก็ขัวใส่น้ำเนาะหยอดน้ำใส่น้อยหนึ่งก็ขัวเลยเนาะพี่น้อง ก็คล้ายๆกับเฮาขัวแมงจูจีเนาะพี่น้อง ใส่ใส่หมี่เอาก่อนเนาะยามมาซินนะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็สิใส่ เกลือเนาะพี่น้อง พอยามมันสิเค็มโปด แล้วก็คนๆเนาะ นี่แมงช้างน้อยพี่น้องเอ้ย อืม หลังจากนี้เราก็สิใส่น้ำน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเราก็สิขัวเลยเนาะ ค้างหม้อไว้เลยพี่น้องมาเลยดังไฟแต่หึงเลย เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนี้เราก็สิหยอดน้ำใส่เนาะจากสองบวงหรือสามบวงเนาะพี่น้องน้ำปะไว้ให้มันสุกเนาะนะฮะจึงสิกินเลย ใส่อีกจักหน่อยเนาะยานมันไหม้ก่อนเนาะยานทันสุกยานมันสิไหม้เนาะโอเคพอแล้วเนาะซ้ำนี้เนาะ การขัวแมงสร้างหน่อยก็คล้ายคือกับขัวแมงจูจีกับแมงสอนเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ปะไว้สักประมาณ สองสาม นาทีแมงสร้างหน่อยก็สิสุกเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันเป็นสัตว์ที่กินดิบก็ได้เนาะแต่ว่าเราสิขัวมันก่อนนะจังสิกินเนาะ คนมันเลยพี่น้อง แล้วมันสิไหม้ โอ้ โอเค แล้วเราก็สิตำหมากม่วงเนาะจักหน่อยเนาะ ตำหมากม่วงกินกับปังแมงแซะแมงสร้างหน่อยเนาะเองพี่น้อง มีหมากม่วงก็คือ หน่วยสิใหญ่ๆเนาะพี่น้อง นี่เนาะเราก็สิตำประมาณ หน่วยหนึ่งหรือสองหน่วยเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิกินกับผักไห่เนาะพี่น้อง นี่เนาะ ถ้าน้ำมันบกก็ปะอีกจักหน่อยให้มันแห้งอีกแบบประมาณให้มันกรอบๆเนาะเราก็สิปรุงเลยเนาะ นี่แมงซางน้อยพี่น้องกะสิตำแจ่วหมากม่วงเนาะกับกับอันนั้นเฮาสิกับกับแมงแซงซางน้อยเนาะเนาะพี่น้องตำแจ่วหมากม่วงก็สิมีใส่ปลาแดกแหน่เนาะจักหน่อยเนาะถ้วยบวงก็สิดังในกระลุงกุ้งกิ้งพี่น้องตำมะเผ็ดให้มันแหลกเนาะโอ้มะเผ็ดเต้นสนั่นหวั่นไหวพี่น้องโอเคเนาะเราก็สิใส่หมากม่วงเลยเนาะตำมะม่วงใส่เลยพี่น้องตำมะม่วงก่อนจะใส่ปลาแดกน้ำลังเนาะตำแจ่วกินกับแมงซางน้อยน้ำลายแตกอยากกินแห้งแล้วเฮิงๆเนาะมันจังสิมีแมงซางน้อยนี่เนาะบ่แม่นมันสิมีตลอดเนาะเป็นตามฤดูของมันโอเคเนาะตอนนี้เราก็ตำหมักม่วงกะแหลกไปแล้วเนาะเราก็สิใส่ตอนปลาแดกเนาะพี่น้องใส่ตอนปลาแดกก็ใส่น้ำปลาแดกหน่อยนึงเนาะนี่แล้วก็สิหยวกอีกเนาะซีมไว้ก่อนอืมแซ่บตักไว้เลยจ้านี่ตำแจ่วบักม่วงใส่ปลาแดกก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปเราก็สิกินเนาะพี่น้องนี่เนาะแมงซางน้อยกับตำแจ่วหมากม่วงก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือผักให้หมดเนาะกินเลยพี่น้อง